สวัสดีครับร้าน Smile IT Service ครับผมอยู่ผมช่างเอ็กซ์นะครับก็วันนี้มาสรุปงานครับผมซ่อม body จอครับผม อันนี้ก็ลูกค้ามาในการ body ขาจอแตกนะครับผมวันนี้ก็หลังจากการซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็ใช้งานได้ปกติครับผม สำหรับลูกค้าท่านใดที่มีปัญหาเรื่อง body ของเครื่องครับผม body แตกหักก็สามารถมาให้ทางร้านตรวจเช็ค ซ่อมได้นะครับผม ส่วนมากก็จะเป็นของ MSI ครับผมที่มีอาการ body แตกที่เจอค่อนข้างเยอะครับ ก็สามารถเอามาให้ทางร้านตรวจเช็คซ่อมได้นะครับผม body จอ รับลงโปรแกรมครับผมเปลี่ยนแบต Surface เปลี่ยนจอ Surface ครับผมก็สามารถแวะใช้ได้บริการได้ทุกสาขาครับผม ร้าน Smile IT Service มีทั้งหมด 6 สาขานะครับผมมี Mega Bangna Terminal Asok Union Mall ลาดพร้าวเดอะมอลล์บางกะปิเดอะมอลล์บางแคครับผมสำนักงานใหญ่อยู่ประเวศครับผมไอฟิลบางนา ก็ Terminal Asok อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับผมวันนี้ช่างเอ็กซ์ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ